ครับก็มาชมเกมการแข่งขันกันเลยนะครับบอลเป็นทางด้านเจ้าบ้านยาลอซิตี้เป็นผู้เล่นก่อนนะครับเปิดบอลยาวของอดุลลูกนี้ให้ไดรามีลูกนี้แต่ก็ลึกเข้าซองครับ คงคนนี้นะครับ เปิดเข้าไปลูกนี้ให้โคราชอีกครั้งนึงนั่นไงนะครับโอ้โห กระบี่เอฟซียิง <coughs> ยิงขึ้นนำทางด้านยาลอซิตี้ไปเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ชาติชายใหญ่ลูกนี้ทันไม่ทันทัน ชาติยังทันอยู่เปิดไปลูกนี้สวยทีเดียวโอ้โหผ่านมาสองทางด้านกุญเคนยิงสองประตูต่อศูนย์นะครับ โอ้โห นะครับ กระบี่เอฟซียิงขึ้นนำยาลอซิตี้เป็นสองประตูต่อศูนย์นะครับจากการทำประตูของทางด้านหมายเลขสามสิบสองพุทธเคนจันแดงนะครับ นะครับผู้ตัดสินอาจารย์พรศักดิ์ปักสันนะครับเป่าจบเกมการแข่งขันนะครับก็